ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น โอ้ ซ้ายขน ซ้ายขน ซ้าย เอา หยุดทำไม ฮะ หยุดทำไม เร็วๆ เร็วๆ แอคชั่นแล้ว เร็วๆ เข้า เอา ซ้ายขน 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 ไหนจูบกันสิ ไหนจูบกันสิ เอี้ยง เอี้ยง จูบกันสิ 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 ใส่ขน ใส่ขน